สวัสดีค่ะดรยามุ่งเจริญนะคะ หรือในที่เฟซ Chantisa มุ่งเจริญค่ะ วันนี้จะสาธิตวิธีการซีลเหรียญแบบง่ายๆค่ะอันดับแรกก็คือเราต้องมีอุปกรณ์คือหัวแร้งค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปค่ะ ตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือตลาดนัดอะไร20 บาทก็ได้ค่ะ อันดับที่2ก็คือไม้บรรทัดเหล็ก อันดับที่3ถุงแก้วค่ะ สำหรับใส่เหรียญแล้วก็เหรียญนะคะ ขั้นแรกก็คือ เราก็ ซีลจับ mark ไว้ค่ะ จับ mark ไว้ว่าเราจะเอาเหรียญขนาดไหนจะได้เวลาใส่จะได้เท่าๆกัน อันนี้เราก็จะ เทปพันไว้นะคะ เพื่อทำการว่าเราจะถ้าเรากดปุ่มสีเหลืองนี้คือความร้อนนะคะ เราต้องกดแช่ แต่ทีนี้เราไม่ต้องค่ะ ความร้อนสม่ำเสมอ ประยุกต์ใช้ค่ะ เวลาลากนะคะ ลากช้าๆค่ะ ถ้าลากไวแล้วมันแตกค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยวิธีนั่นค่ะ พอน้ำถุงเราขยับได้แล้วตามใจชอบค่ะ ทั้งถุง หนา เราก็ต้องลากช้าๆง่ายค่ะ เคยลองมาหลายวิธีแล้วค่ะ ลนไฟก็ลนค่ะ ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ อย่างนี้ง่ายแต่อุปกรณ์ก็หาซื้อได้ทั่วไป ลงทุนไม่กี่บาทนะคะ ค่าเหรียญ มากกว่าเครื่องซีลเหรียญนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังค่ะ